นั่นพระสมณะโคดมที่พวกเราเคยปรนนิบัติรับใช้อยู่ระยะหนึ่งนี่นา
ใช่จริงๆด้วย อยู่ๆก็เลิกบำเพ็ญเพียรเอาอย่างนี้ ถ้ามาถึงพวกเราจะไม่ไหว้ไม่ลุกขึ้นต้อนรับปูแต่อาสนะเอาไว้ถ้าว่าท่านอยากจะนั่งก็นั่งไปเถอะ
ดูสิ ความดีใจที่ได้พบพระสมณะโคดม ทำเอาพวกเราลืมเรื่องที่ตกลงกันไว้ว่า จะทำเป็นไม่สนใจ แม้แต่เราโกณฑัญญะก็ยังลืมหมดเลย
ท่านสมณโคดม ทำไมที่ได้มาพบกับพวกเราที่ป่าแห่งนี้ได้ล่ะ
พวกท่านอย่าได้เรียกเราเช่นนี้เลย บัดนี้ เราได้บรรลุธรรมโดยชอบแล้ว พวกท่าน จงตั้งใจรับฟังเถิด ถ้าปฏิบัติตาม ไม่นานพวกท่านจะได้บรรลุธรรม
ในขณะที่ท่านบำเพ็ญทุกรกิริยาเป็นเวลาช้านานนั้น ท่านยังไม่อาจบรรลุธรรมพิเศษได้เลย เมื่อท่านเลิกความเพียรเป็นเหตุให้พวกเราต้องจากมา แล้วจะบรรลุธรรมพิเศษได้ยังไง
ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เราเคยกล่าววาจาเช่นนี้กับพวกท่านบ้างหรือไม่
จริงนะ ท่านไม่เคยกล่าววาจาเช่นนี้มาก่อนเลย
การพัวพันด้วยความสุขในกาม การทรมานตนให้ลำบากทุกข์ยาก เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรทำ ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ ทางดำเนินสายกลางคือมรรคมีองค์8เป็นไปเพื่อพระนิพพาน อริยสัจ คือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรกำหนดรู้ สมุทัย คือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ ควรละ นิโรธ คือความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง และมรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ควรทำให้เกิดขึ้น
พระพุทธองค์ ทรงแสดงปฐมเทศนาจบแล้ว ท่านโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันคนแรก
อัญญาโกณฑัญญะอัญญาโกณฑัญญะโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ
ข้าพระองค์ขอบรรพชาเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา
เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด
พระพุทธองค์ได้ประทานบรรพชาท่านวัปปะ วันแรม1 ค่ำ ท่านภัททิยะ วันแรม2 ค่ำ ท่านมหานมะ วันแรม3 ค่ำ และท่านอสิชิ วันแรม4 ค่ำ พอถึงวันแรม5 ค่ำเดือน8พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาอนัตตลักขณสูตร
ขันธ์ห้าได้แก่รูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุขความทุกข์ สัญญา คือความจำมั่นหมาย สังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา
หลังจากฟังพระธรรมเทศนา ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์